คือจริงๆแล้วณุศาศิริวางแผนเรื่องการปรับตัวเข้ากับยุค aging ผู้สูงอายุเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะแต่ปีนี้จะเห็นภาพชัดหลังโควิดสมัยก่อนคนอาจจะมุ่งไปซื้อติดรถไฟฟ้าคอนโดแต่ในยุคนี้เรามองว่าสุขภาพมีความสำคัญกับคนช่วงมีอายุไมโอโซนก็เลยวางคอนเซปต์เรื่องคนที่รักสุขภาพ
อือฮึ อืม ก็เลย
ตอนนี้ก็เป็นยุคคนรุ่นใหม่มาต่อยอดจากสิ่งที่แม่คิดไว้
คอนเซปต์เนี่ยก็สานต่อมาจากทางคุณพ่อคุณแม่นะครับคอนเซปต์ goal ของเขาก็คือเมืองของเมืองสุขภาพ จะทำยังไงที่ผมมา develop ต่อเนี่ยทำยังไงให้มันรับรองสำหรับ new generation หลากหลาย generation ได้
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันการสร้างโครงการต่างๆจะต้องเปลี่ยนไปตามเทรนด์และก็ความต้องการของผู้บริโภคนะคะวันนี้เราจะมาดูแล้วก็มาศึกษานะคะตัวอย่างของผู้ประกอบการที่มีการปรับตัวให้ตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอต้อนรับคุณศิริยาเทพเจริญหรือว่าคุณหมวยนะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัทณุศาศิริจำกัดมหาชนและท่านที่2นะคะคุณมันนี่หรือว่าคุณศิรวัฒน์เทพเจริญตำแหน่งนะคะผู้อำนวยการฝ่ายก่อสร้างณุศาศิริจำกัดมหาชนและยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทมอแดนนุสาเอนเตอร์เทนจำกัดด้วยค่ะขอต้อนรับทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้คือความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนไปณุศาศิริเนี่ยมีการปรับตัวอย่างไรเพื่อรองรับกับความต้องการนี้บ้างคะคุณหมวย
คือจริงๆแล้วณุศาศิริวางแผนเรื่องการปรับตัวเข้ากับยุค aging ผู้สูงอายุเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะแต่ปีนี้จะเห็นภาพชัดหลังโควิดสมัยก่อนคนอาจจะมุ่งไปซื้อติดรถไฟฟ้าคอนโดแต่ในยุคนี้เรามองว่าสุขภาพมีความสำคัญกับคนช่วงมีอายุไมโอโซนก็เลยวางคอนเซปต์เรื่องคนที่รักสุขภาพเนี่ยเกิดขึ้นที่ไมโอโซนก่อนเมื่อ
อือฮึ อืม ก็เลย
4-5 ปีที่แล้วและตอนนี้ก็เป็นยุคคนรุ่นใหม่มาต่อยอดจากสิ่งที่แม่คิดไว้สิ่งที่เราวางแผนไว้คือเฟสแรกเนี่ยเพิ่งสร้างได้ประมาณ
อืม อืม
20% เองแล้วก็มีสนามกอล์ฟในส่วนนี้ค่ะที่ดิน 1,300 ไร่นะคะกำลังจะวางเป็นโปรเจกต์ที่สมบูรณ์แบบ
อันนี้คือที่เขาใหญ่
ต่อจากนี้ ที่เขาใหญ่ค่ะ
ที่เขาใหญ่ณุศาศิริไมโอโซนที่นั่น
ใช่ค่ะในก่อนยุคหน้านี้ค่ะเรารู้ว่าความสำคัญของคนที่ต้องการอากาศและสุขภาพคือวัยของเราเนี่ยกำลังมองหา
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเทรนด์ต่อไปน่าจะเป็นความต้องการแบบนี้เพราะตอนนี้คนอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ละแต่สิ่งที่คุณไม่มีคืออากาศมีความสำคัญ
ครับ จะดึงศักยภาพนี้เข้ามาเติม สำหรับคนที่ต้องการสภาพแวดล้อมที่ดีอากาศที่ดี
อากาศที่ดีแล้วต่อมาก็คือมีสังคมที่ดีมีสิ่งแวดล้อมมีกิจกรรมค่ะ
อืม ครับ
ค่ะในรายละเอียดเนี่ยให้คุณมันนี่ช่วยเล่าให้ฟังดีกว่าว่าจริงๆแล้วไมโอโซนที่เขาใหญ่คอนเซปต์เป็นอย่างไรแล้วก็แบบว่า
อืม
มีอะไรเป็นจุดขายบ้าง
ครับผมคอนเซปต์เนี่ยก็สานต่อมาจากทางคุณพ่อคุณแม่นะครับคอนเซปต์ goal ของเขาก็คือ เมืองของเมืองสุขภาพ
อืม
จะทำยังไงที่ผมมา develop ต่อเนี่ยทำยังไงให้มันรับรองสำหรับ new generation หลากหลาย generation ได้
อืม
ด้วยคอนเซปต์ของ Unique ของเราที่เป็น compound ครบ facility ก็ว่าได้ มีทั้ง hospitality ของ 4 โรงแรมนะครับ
สี่โรงแรมเลย
หลัก ใช่ครับ มีทั้ง ที่เสร็จแล้วตอนนี้ก็ที่ manage อยู่ตอนนี้คือ Movenpick
ค่ะ
แล้วก็ที่กำลังจะเปิดตัวก่อสร้างสมบูรณ์แบบนะครับ 100%เนี่ย แล้วก็เปิดตัวพักอาศัยประมาณสิ้นปีนี้ครับ
อืม
แล้วก็เราจะเริ่มเปิดจองของ Kempinski ภายในสิ้นปีนี้เหมือนใช่
นอกจาก Hospitality แล้วยังมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
จะมีในเชิงของ health ด้วยครับ โรงพยาบาลขนาดเล็ก
อืม
healthcare alternative healthcare
ค่ะ
กิจกรรมพวก entertainment ต่างๆ ของ Kids Club ขี่ม้า แล้วก็ด้านของ
อืม
Absolute Fitness ที่จะเข้ามา
ค่ะ
manage ในเชิงของ Active Zone ของ MyOzone นะครับ
อย่างนี้ฟังคุณบันนี่พูดถึงเนี่ยในภาพรวมเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะแค่คนอายุที่มีอายุเท่านั้นแต่คนอายุที่มีอายุเหล่านี้ก็ยังมีลูกหลานซึ่งก็สามารถจะเข้าไปใช้พื้นที่นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าในอนาคตเนี่ยคนจะอยู่
อืม
ใน compound เดียวกัน
ค่ะ
ทั้งผู้สูงอายุและวัยรุ่นเนี่ยให้มัน interact ด้วยกันยังไงได้นะครับ เราจะเป็นที่แรกที่เราจะคิดคอนเซปต์นี้ให้รับรองได้สำหรับ second home หรือ
อ๋อ อืม
first home นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลักๆของเราจุดขายเราคืออากาศด้วย อากาศและพื้นที่ที่มี
เออ
เขาเรียกว่าโอโซนระดับ top ๆของประเทศละกันใช่
ของประเทศไทย
อืม
ครับ
อืม
ผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าถึงตอนนี้ตัวณุศาศิริซึ่งทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ กำลัง transform จากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบเดิมๆมาเป็นการขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของการสร้างอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยสำหรับคนในอีกวัยหนึ่งแล้วก็เข้าไปสู่ของการบริการที่ครบวงจรสำหรับคนในกลุ่มนั้น
ใช่ค่ะ จริงๆ เราคือสร้างสังคม คนรักสุขภาพ
อืม
แล้วก็อยู่ได้ตั้งแต่ลูกหลานพ่อแม่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะไปอยู่บ้านผู้สูงอายุ เราก็คิดถึงลูกไง เราคิดถึงเราก่อนเราก็คิดถึง
ใช่
อืม
หลาน แต่ทำยังไงเขาจะอยากมาอยู่กับเรา
ค่ะ
อยากมาเจอเรา
อืม
ด้วย ไม่ใช่ว่าปล่อยเราอยู่บ้านผู้สูงอายุ แต่ทำไมเขาอยากมาหาเรา เพราะเขามี activity แล้วก็อยู่ส่วน
อ๋อ
มันเหมือนมีบ้านหลังใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
เหมือนมีบ้านหลังใหญ่แล้วอยู่บริเวณเดียวกัน
อ่า
เดี๋ยวขี่ม้า เดี๋ยวไป kids club เดี๋ยวตีกอล์ฟ activity กิจกรร
ครบ
มเราก็ใช้มืออาชีพ
อืม
ทั้งหมดในการมาออกแบบดีไซน์กิจกรรม มีร้านอาหารที่top
อืม
top พี่ลองคิดดูสิว่าพี่มี4โรงแรม top top
อืม
4 ดาว 5 ดาวพี่ทานอาหารอยู่ที่นั่นน่ะ
ไปอยู่ในที่เดียวกัน
มีเชฟทั้งหมดอ่ะโอ้โหไม่ต้องไปไหนเลย
ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ
นี่กลุ่มลูกค้าหลักๆเนี่ยก็เป็นกลุ่ม high-end ไปเลยหรือว่ากลุ่มกลางๆ
B บวกขึ้นไป น่าจะ B บวกขึ้น
B บวก
อืม
ไปค่ะ
ทั้งหมดลงทุนเท่าไหร่ที่ณุสา ที่ My Ozone เนี่ย
ถ้าเกิดภาพรวมทั้งหมดทั้ง 4 โรงแรมนะครับ total project อย่างนั้นก็หมื่นกว่าล้านครับหมื่นกว่าล้าน
ผมถามคุณทำยังไง คุณจะเอาทั้งเคมปินสกี้
คิมตัน
มองแพ
โมเว่นพิก
คิมตัน
โมเมนพิก
ครับ
โอ้
แอบสูตโรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลผู้สูงอายุ
มันรวมทั้งหมดเลย
ดิวยังไงถึงจะมาลงกันอยู่ในที่เดียวกันได้อะมันไม่ใช่ธรรมดานะ
ถือว่าเป็นฝีมือลูกชายเคบินสกี้เซ็นไปตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาปีที่แล้วแล้วนะคะ
ฝีมือคุณบันนี่เหรอคะ
พี่ชายคนโตเป็นคนดิว
พี่ชายคนโตครับผม
คนนี้เป็นคนดูก่อสร้าง
อ่า
ดูต่อ
ค่ะ
อ่
ครับ
อ๋อ
า
เราโชว์เห็นว่า generation ของคิมตันก็จะเป็นวัยของ new generation เคมปินสกี้ก็จะ
อ่า
อ๋อ
เป็นของ ultra luxury luxury สำหรับคนที่
อ่าฮะ
ค่ะ
generation สูงกว่าหน่อย
อ่า
อ่า
more spending power สูง
เก่งมาก
แสดงว่า
ใช่
เลยผมบอกดึงมา
ก็ดูจุดแข็งของแบรนด์แล้วก็ดูตัวตนเพื่อที่จะดีลมาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างสามารถจะอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดโครงการนี้
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
อืม
สำหรับคุณบันนี่ได้ดูแลอะไรบ้างคะ
ผมเข้ามาดูในเชิงของดีไซน์และคอนเซปต์นะครับของภาพรวมทั้งโครงการ ตัว Kempinski Kimpton และ Absolute ครับที่เข้ามาล่าสุดครับตอนนี้
มันนี่จบอะไรมา
จบสถาปนิกครับ
อ๋อ
ตรงเป๊ะ
ใช้คนพูดอะไรแมนพูดอะไรจ็อบเลยจุดขายสำคัญที่สุดของ My Ozone คือจุดขายอะไร
คือคนรักสุขภาพครบวงจรที่นี่ one stop service ที่เดียวเลยค่ะเป็นความสมบูรณ์และเป็นความฝันของคนแบบเราก่อนเพราะเราคิดว่าเราจะต้องไปอยู่ที่นั่นค่ะ
อืม
นี่คือจุดเป้าหมาย
จุดขายจุดแข็งเลย
อ๋อ
จุดแข็งของ
อืมอืมอืม
ทีนี้พอถามในเรื่องของการทำโครงการเนี่ยคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการนี้ถือว่าเป็นรายการแรกที่คุณมันนี่เนี่ยมาเปิดตัวในฐานะผู้บริหารด้วย <laughs> ทีนี้จริงอยากจะถามเพราะว่า ความที่เป็นทายาทแล้วก็ต้องมาทำงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยมองเห็นในเรื่องของความยากอะไรในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
หลักๆที่คุณพ่อคุณแม่ สอนประสบการณ์มานะครับก็คือยากที่สุดก็คือการ
ค่ะ
management นี่แหละครับ
การบริหารเลย
การบริหารครับผมแต่ก็เป็นประสบการณ์เพราะผมเรียนเป็น field สายตรงมาเกี่ยวกับเชิงสถาปนิกก็เข้ามาที่ challenging ที่สุดก็คือ management นะครับผม
คนรุ่นคุณพอไปรับภาระมาจากคนรุ่นพ่อคนรุ่นแม่เนี่ย มีความหนักใจไหม
นิดนึงครับผมแต่ก็ตอนนี้ถือว่ายังเก็บประสบการณ์จากเขาอยู่ครับผม
เพราะปกติเนี่ยคนในรุ่นเถ้าแก่เดิมพอกลับมารุ่นเสี่ยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะจบกันแค่นั้นมันไม่ไปรุ่นต่อไป
ข้อดีคือมาถูก field ครับเพราะว่าชอบอสังหาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับชอบใน
<laughs>
ค่ะ
เชิงเกี่ยวกับดีไซน์ออกแบบแต่แค่ว่าจะทำยังไงให้มัน
อืม
new กับ generation นี้ได้ครับ
ครับอืม
และในความคิดเห็นของคุณมันนี่เนี่ยคือมองเทรนด์อสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เรา
bring lifestyle เข้ามา
develop ในเรื่องของ การที่จะให้ทุกคนอยู่รวมกันเป็นการขายคุณภาพชีวิตมากกว่าการขายตึกแบบเดิมๆมันจะได้รับการตอบรับดีไหมคะ
ในเชิงของไลฟ์สไตล์เนี่ยจะต้อง integrate เข้ามาเยอะขึ้นขายแค่บ้านเปล่าๆเฉยๆจะไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ
จะต้องมีถึงคอนเซปต์รายละเอียดทุก detail จะต้องสำคัญหมดลึกขึ้นครับ
My Ozone จะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดตอนไหน
เราเป็น phase แล้วกันครับผมถ้าเกิดตอนนี้เราเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว
อืม
20% นะครับคือ Movenpick Hotel and Residence ที่เห็นปัจจุบันอยู่ในทีวีตอนนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
และเฟสต่อไปเฟสที่ 2 แล้วกันก็คือ Absolute Hideaway นะครับ
อือฮึ
เสร็จสมบูรณ์ 100%สิ้นปีนี้ แต่จริงๆ เราเปิดขายแล้วครับตอนนี้และเหลือเพียงแค่
อืม
10 ยูนิตตอนนี้ใช่ครับเหลือ
ฮะ
เฟส
เพียงแค่
มันขายดีขนาดนั้น
2เนี่ยนะคะ
ใช่ครับเฟส2เนี่ยขายจะหมดแล้วครับ
เลยเหรอ กี่ยูนิตนะนี่คุณหมวย
ทั้งหมดมัน 90 กว่ายูนิตครับ ตอนนี้เหลือแค่ 10 ครับ
เหรอ
ครับ แล้วก็
<laughs>
เราจะเปิดจองสำหรับ Kempinski
อืม
Resident Phase 1นะครับ ปลายปีนี้เหมือนกันครับผม นี่จะเป็น2โปรเจกต์2เฟสเร็วๆนี้ที่จะมีการเปิดขาย
ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่ไป My Ozone แล้วก็จองเรายังตอนแรกเราแผนเราว่าสร้างเสร็จแล้วเราจะเปิดน่าจะหมดเดือนนี้เดือนหน้าแล้วมั้งคะ
อืม
แต่จริงๆขนาด Absolute ยังไม่ได้มีการโปรโมทยังไม่ได้เปิดจองอะไรเลยคือหมดแล้วเหลือแค่10 ยูนิตเท่านั้น
ยังไม่ได้มีการโปรโมทเลยค่ะ
ใช่ครับ
เอง
เซ็นสัญญาไปแล้วก็ไม่ได้โปรโมทเราเริ่มสร้างอาคารไปแล้วก็ยังไม่ได้
อ่า
PR เลยสังเกตใช่ไหมคะ
อืมฮึ
ค่ะค่ะ
ก็คือเนี่ยเราคิดว่าเหลือ10ยูนิตสุดท้ายน่าจะเดือนหน้าน่าก็จะปิดหมดละ
จะหมดแล้วแต่มอง
ค่ะ
อืม
เห็นเทรนด์แบบนี้แล้วน่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยมองที่ไหนที่จะทำโมเดลในลักษณะแบบนี้ไว้อีกบ้างไหมคะ
คือจริงๆในแผน My Ozone นะคะเรามี My Ozone เขาใหญ่ My Ozone พัทยา My Ozone ภูเก็ตและ My Ozone ศรีราชาที่เราเตรียมที่ดินไว้นะคะ
ครับอืม
อสังหาที่มีอยู่เราจะทำเป็นคอนเซปต์อสังหาเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็จะจากที่เห็นเรามาโฟกัสด้านสุขภาพ
ครับ
World Medical Alliance
อืมฮึ
นะคะที่เรากำลังจะเปิดหลักสูตรให้คนที่เรียนสามารถดูแลตัวเองกับคนในครอบครัวแบบไม่ป่วยได้
อืม
ตลอดอายุขัย
อืมฮึ
โดยทีมแพทย์ของเราอันนี้ก็จะมี
โอ้
เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นภายใน สิ้นเดือนนี้ค่ะ
ให้ประเมินตลาดอสังหาริมทรัพย์หลังจากนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงในแง่มุมของคุณหมวย
คือตัวนี้เราไปเพิ่มตลาด segment ต่างประเทศขึ้นมาเพิ่มเติมให้ global มากขึ้นเพราะด้วยเอาแบรนด์ของเคบินสกี้หรือแบรนด์ทั่วโลกที่ลูกชายดีลมาในตรงนี้ก็จะได้เพิ่มตลาดของคนต่างชาติที่อยากจะมาใช้ชีวิตในประเทศไทยหรือ top เศรษฐีทั่วโลกก็จะเพิ่ม
อือฮึ ครับ อืม
segment นี้เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยค่ะ
ในสายตาของน้องมันนี่ล่ะ
ผมว่า mixture ของvariety ในไลฟ์สไตล์อสังหาต้องมีมากขึ้น Service ต้อง integrate มามากขึ้นครับ ผมว่าอันเนี้ยจะเป็นจุดเปลี่ยนที่จากบ้านเปล่าๆ
อืม
ต่อไปจะเป็น complete วงจรไลฟ์สไตล์ ที่มีครบถ้วนเลยครับ
อืม
ในหนึ่งที่
อืม
ครับ
แล้วก็จะไม่ได้เป็นโครงการที่ขายแล้วแล้วก็ปิดจบ
ค่ะ
เราก็จะมีโรงแรมมีบริการที่นั่นอย่างต่อเนื่อง
อืมฮึ
คือไม่ใช่ว่าขายเสร็จแล้วไปหาที่ดินใหม่โตไปเรื่อยๆอันนี้เราจะ
อืม
manage service และเติบโตไปกับสมาชิกเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ถือว่าเป็นภาพรวมแล้วก็เป็นเทรนด์อสังหาริมทรัพย์ที่ผู้ประกอบการอย่างณุศาศิรินั้นมองถึงเทรนด์ของอนาคตแล้วก็ปรับตัวไปแล้วหลายปีสิ่งที่คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่ณวันนี้เนี่ยถือว่าเราจะต้องติดตามนะคะว่าความต้องการของผู้บริโภคนั้นจะไปในทิศทางใดและผู้ประกอบการจะปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกทั้งสองท่านทั้งคุณหมวยและก็คุณมันนี่นะคะขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากเลยค่
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ